ครับสวัสดีครับ มื้อนี้กับลูกชายมา เผาหญ้าครับมาเผาฟืนเผาหยังที่มันหกๆอะครับ <laughs> แต่มื้ออื่นเดี๋ยวแมคโครสิเข้าครับ แมคโครสิเข้าเพิ่นสิมา ม้างโพนนี่ครับ ม้างโพนนี่ แล้วก็ มาขุดสาครับ ขุดสาหม้องนี้ครับ นี่สิเป็นสาเนาะสาน้อยๆสาหนึ่งมาเลี้ยงปลาครับ แล้วก็หม้องนี้ก็จะเป็น คอกงัวครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับสิเป็นรูปเป็นร่างก่อน มื้อนี้สิ เผากองไม้ครับเนี่ยกองไม้ที่กองไว้เนาะ นี่ครับ กองไว้ นี่ก็เป็นกองไม้ครับ กองไม้นี้ ตอไม้นี้แล้วก็ที่กองไว้พุ่นครับ 2-3 กองเนาะนี่ก็แม่นครับ แมคโครเพิ่นสิมาครับมื้ออื่นนี่ นี่โพนน้อยๆครับ นี่เฮ็ดเถียงครับอยู่หม้องนี้ นี่ก็ไว้ปลูกหญ้าครับนี่ ปลูกหญ้าบรรยากาศดีครับลมโกกลมโล่งครับ อันนี้สาครับสาน้อยๆไว้เลี้ยงปลาครับ ครับผมบรรยากาศดีครับโอ้ลม จากเบิ่งจากต้นไม้เลยครับ ลมดีครับมื้อนี้วันที่31เดือน5ครับ พี่ภูโบกมือให้ป้าหน่อย พรุ่งนี้ไม่ได้เปิดเรียนนะ
ทำไม
คุณครูบอกแล้วคุณครูบอกว่าอีกวันที่14ใช่ วันนี้ ยังไม่วันที่1เลย นี่ ครับบรรยากาศดีครับโอ้บางต้นไม้ร่มเลยครับ พับพับ ครับแล้วถ้าเบิ้งครับผม จุดไฟไปแล้วครับ นะครับจุดได้ซ้ำนี้แล้วครับมันบ่ค่อยใหม่ นี่ก็ทางเข้าครับ เนี่ยก็เริ่ม นี่ก็หมดแล้วครับกองใหญ่ๆตรงนี้ก็หมดครับ
น้ำมันหมด
น้ำมันจุดไฟหมดนี่ก็
นอนก่อนก็ได้
ไหม้หมดแล้วครับ
ปั๊ม
เพื่อความสะอาดครับ กระท้อนครับกระท้อนบักต้องเต็มต้นเลยครับ นี่ไงหญ้าปลูกไว้เยอะครับ ต้นมะไฟ ไปครับ นี่ต้นผักหวานครับ นี่ก็ผักหวานครับ ตัวนี้ต้นใหญ่หน่อย นี่ก็ผักหวานครับ